ครับผมนายมงคลศรีคุณนะครับตำแหน่งครูวิชาเอกศิลปะ โรงเรียนช่องแมววิทยาคมนะครับวันนี้ก็จะเปิดชั้นเรียน ในฐาน ขยะนะครับ ซึ่งนักเรียนที่จะพัฒนาก็คือชั้นม.4/2 จำนวน 12 คนนะครับ เป้าหมายที่จะพัฒนาคือการ เน้นให้นักเรียนได้ตระหนักถึงปัญหาที่มีปัญหาของขยะที่มีอยู่รอบตัว นะครับ ซึ่งกิจกรรมที่จะ ใช้ในการพัฒนาก็จะมี อันดับแรกก็คือเป็นการชมคลิปวิดีทัศน์เกี่ยวกับ สภาพปัญหาขยะ แล้วก็ เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการ รีไซเคิลของขยะเอามาใช้ให้ โดยการออกแบบ เป็นรูปแบบต่างๆ แล้วก็จะแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ แล้วก็ให้ทำใบงาน แล้วก็มีการนำเสนอ แล้วก็สรุปกิจกรรม ครับผม โดยจะขอให้คุณครูตระกูลนะครับ เป็นผู้ร่วมสังเกต ในกลุ่มที่ 1 นะครับ คุณครูกาญจนาร่วมสังเกตในช่วยสังเกตในกลุ่มที่ 2 แล้วก็ท่านผู้อำนวยการร่วมสังเกตในกลุ่มที่ 3 ครับ